สวยมากเลยใบตอง
ไม่ใช่นี่มะตูมพี่ชาย
คือหลายคนบอกว่าหน้าพี่กับน้องมันฟ้ากับดิน ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะพ่อแม่เดียวกันหรือเปล่า
คือมะตูมดูดีกว่าใช่ไหมตูมก็เลยรู้สึกแบบเออเข้าใจ
คิดว่าน้องตั้งแต่ตั้งแต่เด็กมีแววไหมว่าจะเป็นแบบ
มีมีคือตูมอ่ะจะเป็นคนเดียวในบ้านที่ผลักดันให้น้องไปทางนี้เพราะมันสูงเท่าตูมเกือบเท่าตูมอ่ะมันเป็นผู้หญิงที่สูงมากตอนนี้อายุสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับ
มาพูดถึงกระแสหน่อยดีกว่า ตอนนี้เนี่ยอนุธิดาพลอยเพชรหรือใบตอง ผมบอกเลยนะว่าในโซเชียลบ้านเราเนี่ยนะ ทุกหน้าเนี่ยพูดถึงแต่น้องคุณเลยนะ คุณรู้ใช่ไหมว่ากระแสดังมาก
ก็ก็ก็เพิ่งจะมารู้นี่แหละว่ามันดังเลยตูมจะปรึกษากิฟตลอดตูมมาชอบเอารูปน้องไปให้กิฟดูแล้วกิฟก็จะกิฟเป็นคนถ่ายรูปสวยไงพี่วูดดี้อีกิฟอะ
ใช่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 
เออก็จะ feel แบบเขาจะ feel เซ็กซี่อย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยจะแบบว่าเอออยากให้น้องเราเป็นประมาณนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเรียกกิฟว่าอีกิฟเหรอหรือว่าไง
<laughs> เรียกกรุ๊ปเรียกกรุ๊ปเรียกกรุ๊ป
ไม่เรียกอีกิฟก็ได้ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสเรากันเองคาดหวังขนาดไหนว่าน้องเนี่ยจะชนะ
เอาจริงๆนะตูมพูดกับน้องไว้ว่า ยังไงก็ได้ขอพี่เห็นหนูติด top ยี่สิบ
เออ
ตอนนี้น้องคือ top สี่คือตอนนี้ต่อให้มันไม่ชนะสำหรับตูมคือมันชนะแล้วอะคือมันเป็นคนไทยคนแรกในที่ติดคนไทยไปสมัครปีมันเป็นคนแรกที่ติดแล้วก็เป็นคนเอเชียคนแรกที่เข้า final round
มีท่าไหนบ้างที่เราได้ติดตามในการออกอากาศที่คุณสอนเขาเช่นการจิกหน้าหรือยังไงมีไหมโชว์ให้ดูหน่อยดิ
ใช่ก็คือท่าที่ตูมรู้สึกภูมิใจมากๆว่าน้องทำท่านี้
เช่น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  อืม นี่ถามนิดนึงมันมีดราม่าในการประกวดของใบตองด้วยใช่ไหมคือเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องคุณพ่อครับเนื่องจากแบบวันนี้ไม่เคยบอกรายการไหนเนี่ย
อ่าว่า จริงหรือเปล่าเราได้ Exclusive เหรอเล่ามาเลยเร็ว
ก็คือ แม่มาตูมแยกทางกับคุณพ่อโดยที่แม่มาเยอรมันแล้วพ่อไปอเมริกาเมื่อสิบห้าปีที่แล้วและแม่ก็เอาลูกมาอยู่เยอรมันหมดน้องก็ไม่เคยเจอพ่อเลยสิบห้าปีเต็มจนกระทั่งน้องติด top ยี่สิบคนแล้วไปประกวดที่อเมริกาไงเขาก็เลยแบบเออเดี๋ยวจะพา พาพ่อมาเซอร์ไพรส์น้องกลางรายการ
You can go. Dreh dich um, Dieter.
สวยจังเลยลูก
Episode นั้นนะดังมากแล้วแบบคนแชร์กันพูดกันคือเยอรมันอะหนังสือพิมพ์ทุกฉบับทุกเว็บไซต์ออกหมดเลย
ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักน้องสาวคุณแล้วเนาะ
ไม่มีไม่กล้าพูดได้เลยไม่มี
ขอให้โชคดี แล้วมาอัปเดตทาง Woody World เรื่อยๆนะครับมะตูมนะ
ได้ครับผมผมยังไงขอบคุณทาง WOODY World มากๆนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้อนุธิดาอย่างนี้ก็ฝากเชียร์ฝากดันด้วยกันเด็กไทยคนแรกอายุ
ได้
สิบเจ็ด ในเวทีรันเวย์ระดับโลกเลยนะ